พามาที่ศาลเจ้าพ่อ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะนะ
ดงภูดินนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยว
เอฟ ซี
เลี้ยวก่อน
ทุกทุกท่านค่ะ
ครับอันดับแรก โอ้ทางเขาดีเลยท่านผู้ชม เป็นลาดยางบางยางดีเลย
นี่รถ
โอ้โอ้น่าจะรถมาเก็บเห็ดมั้ง อ่า
เขาเจ้ามาไต่เห็ดบ่
ให้ท่านผู้ชม
อืม
ไปเราเดินไปทางไปต่อครับผม
รถเขาเจ้ามาไต่เห็ดเนาะค่ะ
แสดงว่าเขาจะมาใส่เห็ดท่านผู้ชมเพราะว่าฝนมันตก
ไป
นอนถอยเนาะ
แม่น
ฝนตกหนาฝนท่านผู้ชมมีเห็ดออกนะครับผมนะ
ฝนตกหน้าฝน
โอ้
เห็ดปวกเด้ม่วงแลงเขาเอาเห็ดปวกมาขาย
แมนแมนแมน
เอาคือหลุมใหญ่แท้นั่น
โอ้กอท่อไหม สามสิบเก้าศูนย์สามกันนี่ไหมโอ้ท่านผู้ชมเลย
วันนี้นะครับท่านผู้ชม มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต๋อยคนมีเซ้น
ครับ
พร้อมด้วยพ่อทองแหล่นะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งสมาชิกพ่อทองแหลมมาด้วย
อ่า
ไอ้คำมอง เอ้า
หึ
นึกว่านึกว่าไอ้คำผ่านพ่อแม่นตัวนี้โอ้ยนอนท่านผู้ชมเนาะ
เออ
เออนะครับผมเนาะเออเพิ่นขามานั่เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเคยออก คลิปกับพ่อทองแหลอยู่
โอ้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 
แต่วันนี้มาด้วยนะครับอ่า ลูกพี่ไปไหน ไปด้วยกันหมดเพิ่นมาสิเนาะ
มาเป็นหมู่กันตัวเนาะมันเป็นตาย้าน
เออนะครับผม
เอาอย่างขาวๆอ่ะมัน
ไหมโอ้ยโอ้ยอำ
โอ้ย
โอ้ยมองนีนี่
โอ้ย
ตกใจอามยางท้องนี่
มองนี ยังเสียวสุดๆอยู่มองนีคือเก่านะครับว่าเป็นหยัง
อืม
ผมต่อไปนี้ผมจะไม่ค่อยเสียวถ้ามีแหน่งแหน่งมาด้วยนะครับ
อืม
ก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะเออ โอ้ยเสียวคนลุก กลับมาตามต่อให้มูเจ้าแหละ
ทางเขาไปกันเลิกเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
ฝน ฝนตกนะพ่อ
มื้อนี้ก็มานำ
ฝนตกเศร้าเลย
เออฝนต้องแดงอยู่หลังรถ
กัน มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมพอท่องแลคนเดิมเนาะค่ะแล้วก็ป้าต๋อย
ฝนตกท่านผู้ชมเออมันก็ยังลิ้นๆเลยอ่ะพี่ ลิ้นๆอยู่แม่น
ปล่อย
แล้วก็มีสมาชิกมาเพิ่มอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ
พายุเข้านะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้พายุเข้าฝนตกแทบทุกวันเลยก่อนล่าคลิปถ่ายคลิปก็ยากลำบาก
แม่นครับ
แต่ เอฟ ซี ไหมาตามก็ต้องมาครับท่านผู้ชม
เอ้าอาวิน คือจังนี่เออโอ้โหหลุมไหม
โอ้ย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 
หลุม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 
โอ้ย
คือจังแดงคล้ายๆเสืออยู่ข้างในอาวิน
โอ้ย
อืม
เออ
เซียมซี่
เซียมซีเขย่าเอง
เจมซี่พอต้องเรียนตก
รถตู้เขย่าเซียมซี่
เอาวินเห็นในไข่แสงบ่
เซียมซี่รถออก
เออ
จังมีอย่างอยู่วะอยู่กับคนมาหาปลาบ่
คนมาหาปลามาหาเห็ดบ่
ประมาณนี้
ไปไหนเนี่ยครับ
หรือว่าคนมาหาปลาท่านผู้ชม
พวกปลานี่ปลาใหญ่หน่อย
อ๋อนี่
อ๋อ
รถโอ้ยนี่เสียงรถ
เขาเจ้ามาหาเห็ดเนี่ยน้อยชั่วท่านผู้ชม
อ๋อเขาเจ้ามาไต่เห็ดนี่เนาะค่ะ
แม่นี่
ไม่ไม่ไม่พอเห็นแสงไฟแล้ว
เออนั่นน่ะเขามาเก็บเห็ด
เออเขามาไต่เห็ดอ๋อโอ้ย
เขาเจ้ามาเก็บเห็ดมาแต่เห็ดเองสอบถาม
เออแม่นหยังล่ะ
เออ
งามไหม
เมนอีหลีเอาสอบถาม
เออน่ะ
โอ้น่ะ
จากน้อยหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเขาเจ้ามาไต่เห็ด
มาไต่เห็ดนะครับท่านผู้ชมย่างยางเข้าไปย่างยางเข้าไปให้คอยสอบถามกันให้คอยสอบถามกันย่างยางเข้าไป
โอ้โอ้โอ้เอาคือกาคือกามาผู้เดียวนั่น
ไปแล้ว ไปแล้ว
โอ้บนมาหาเห็ดอีกแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยโอ้บุญ
มาคนเดียวหลาย
โอ้เขามาเห็ดท่านผู้ชมมา
เฮ้อ
คนมาหลายคนอยู่
หาเห็ดกัน
หลายแสนอยู่บุญ
เออว่าว่าเป็นยังว่าเป็นยัง
โอ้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 เออ
โอ้ยคนมาไต่เห็ดครับท่านผู้ชม
ก็มาไต่เห็ดกัน
โอ้ยร้อนเลยขันขันว่ามีรถจอดอยู่หันนี่นึกว่าเป็นเป็นจังหวะเด้
หน่อย นี่แหละหรือว่าที่ผ่านมาที่เขาเห็นหาที่ไต่เห็ดหรือเปล่า
เนาะ อาจสิ
กับพวก
ก็กระบอกแน่เนาะเอาวินเนาะ
แม่น
กับพวกเนี่ย แต่ว่าเอาคือเร็วแท้เขาก็จอดรถเร็วอยู่เด้
เดี๋ยวพอ กับว่าหูคือกัน
ลงไปเบิ่งบ่เห็นไหม
ก็คิดว่าเขามาไต่เห็ดซะไป
เอา สักอะไร
ถือว่าไม่ต้องคิดอย่างหลายไม่ต้องไปโซเหลกัน
อืมแม่นบ่
อืม
ซอยจูซะเนาะ
แมน
เอาโซเลมันบ่ได้บ่ว่าแซ่บ
บอบอแสบ
ค่อยจูซะ
อ๋อเอาซอยจูกับซอยจู
เอาโศกเล็กกับโศกเล็ก
เอา
อืม
นี่ก็ไปอีกข้างหนึ่งอย่างนี้
อ่านะครับผม ใกล้ถึงแล้วครับท่านผู้ชม ถ้าถ้าถ้าผู้หาเห็ดยางมาหอดพี่นะคอยซื้อเห็ดเพิ่นเลย
อืม เอาโอ้ยโอ้ยแสงโอ้ยแสงไฟโซลาร์เซลล์
ได้ยัง บ่
จากนั้น
อ๋อตก
แสงไฟรถ
เห็นว่าคือโซ
แสงไฟรถสะท้อน
อาเดี๋ยวเดี๋ยวอา มันคือจังมีแสงอีหยังเพิ่งๆเนี่ย อาคือเป็นสีอา
อยู่ไส
โอ้รถรถอีกรถอีกคันหนึ่ง
เอ้า
โอ้เขาเจ้ามาหาเห็ดกัน
โอ้นี่
อ๋
โอ้
ท่านผู้ชมครับ
อ
วันนี้เป็น เป็นพากันมาเก็บเห็ดรถเห็นรถสามคันแล้วเนาะ
อืม
มีรถสามคัน
เอาเอียก็สี่ศูนย์เนี่ยที่สามที่สิบแปดที่สิบสาม
เอาสี่แปด
เอ้าท่านผู้ชมมีเลขอยู่
สี่แปดบอก
เอานั่น
ตรงช้างเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูกันท่านผู้ชม
มีเลขอยู่สั่ง
เห็นอยู่เห็นอยู่อยู่ท่านผู้ชมไปไป
สี่แปด
โอเคผมตามนั้นครับ
ไปนะครับท่านผู้ชม
อ่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะไปเนาะค่ะท่านผู้ชม ลงรถแล้วไปหาไฟ มาหอดก็เห็นเลขอยู่อยู่สร้างค่ะท่าน เดี๋ยวป้าตอยสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เลขอยู่สร้างขึ้น แต่ว่าฝนตกค่ะ ฝนตกค่ะท่านผู้ชม
ช้างนะครับที่ดงคุณ
ที่แปด
ท่านผู้ชมนะ
เจ้าเห็นบ่
ช้างนะเป็นตอนนี้ วันนี้พ่อทองแหล่ก็มาด้วยนะครับมา
ตรงนี้
เห็นบ่ครับท่านผู้ชม
ด้วยกันเลย
เนี่ยพอทั้งแร
เอ้า
เลี้ยวเลี้ยวบ้างไกลๆ
มาบ่เคยเห็นจักเถื่อเลย
ถ้าเลี้ยวบ้างไกลๆเป็นหนึ่งแปดสองเลยแต่ว่าบ้างไกลๆมาเป็นเห็นเป็น
ฮะ
เป็นสี่
สี่
เออเนาะ
แปดสอง
เป็นสี่เป็นแปด
บ้าเดี๋ยวดิ
เห็นปะ
สี่แปดอย่าง
นะครับ
มันมีสองนั่น
งาม
เอาเอาเอา
แต่ว่า
ตกใจ
แต่ เบิ้งจังหนึ่งเป็นหนึ่งแปดเบิ้งจังหนึ่งเป็นสี่แปดครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่
สี่แปดสองค่ะนะ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังและเบิ่งเท่านั้นนี่โชคลาภ
ชื่อว่าพี่คำม่องครับผมนะครับ
ครับเนาะ
ตัวเลขเนาะค่ะ
อ่าครับผม
โอเคนะพี่นะ
ตัวเลขขึ้นอยู่ข้างสร้าง
พ่อทองแหล่ก็มาแล้ว
นะครับติดตาม
ก็ขอให้ท่านผู้ชมเอฟซี
พ่อทองแหล่สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาวินชาแนล
ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
ทุกคน ป้าต่อยบอกท่าน
หนึ่งแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดี
ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
กับผิดรายการป้า
สี่แปดก็ได้สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อยหนุ่ม
แปดสองเนาะค่ะ
หนุ่มอาร์มคนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเนาะค่ะ
เจ้าเป็นพ่อทองแหล่ป่ะนี่
แม่นครับ
เอ้า
อ่า
เจ้าขึ้นล้อขึ้นก็เก่าเสียที่นี่
ครับ
ผม
สวัสดีค่ะพ่อทองแลสวัสดีค่ะ
บอกผมเปลี่ยนสีเลยครับท่านผู้ชมเบิ่งของของพ่อทองแหล่ได้
แม่นบ่ ก็ธรรมดาละ
หืมผมเปลี่ยนสีบ่
ผมเปลี่ยนสีเลยครับ
อืม
เอาเดี๋ยว
ปาด
คล้ายๆก็ว่ามัน
ผม
เอา
ก็
ผมนึกว่าเป็น
คือกับฟังตะซือเนาะ
สารวัตรครับ
ก็ก็หูกันอยู่แล้ว
พอต้องรอ พอต้องแล
อ๋อหล่อตลอดกาล
ฟังตะซือเขามีบัตรประชาชน
ครับผม
อืม
ยืนยันโอเคไปขอโชคขอลาภให้หมู่เพิ่น
ค่ะไปค่ะ
นึกว่าไอ้ผู้บ่าวอายุยี่สิบห้าปี
อืม โอเคขอบคุณมากครับ
มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มานำกัน
โอ้มาวิ่งชาแนลคนพอต้องเดิมคนแรก
อ้าว
นี่บ้าวมอง
สวัสดีครับบ่าวม่อง
นี่เอาครับ
มื้อนี้ก็มานำกันหา
ครับทีมงานพอต้องแลคนเดิม
หาหาท่านเนาะค่ะเนาะเนี่ย
ทีมงานพอท้องแลนะครับ
นี่ครับบ่าวมอง
เนี่ยเนาะค่ะ
ฝากหน่อยนะครับ
บริการพ่อทองแหล่คนเดิมอืม
ครับเดี๋ยวทีมงานของพอท้องแลสิมารวมงานนั้นสวัสดีครับป้าต้อย
แล้วก็ อืมมารวมกับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทางสองมาวินเนาะค่ะเนาะโอ้ยเหลี่ยมตาไฟ
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเขาไป
เป็นไงได้
ไปซะฝนตกไหม
กราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
ไป
นะครับ
ก็ได้บ่ได้ออกมา
ไปเนาะค่ะ
บ่รวยบ่ได้ออกมาดอก ทานไฟบ่เขา
ได้อาม
เดี๋ยวมึงตามเห็นยังครับ
อามไหมยัง
หืม
มึงตามเห็นยัง
ออกทำไมวะกันเนาะ
เด้อ
อิหยังเกาะ
แต่ว่าที่เจออย่างเนี้ยเด้อเดี๋ยวมาสิ
เฮ้ย
ไปเรื่องกันเห็นก็เห็นพร้อมกัน
พี่อา
ต้องไม่ดีว่ะ
เล่น
อืม
ฮะ
ท่านผู้ชมหมาเห่า
โอ้ยตกใจ
ท่านผู้ชมจู่ๆหมาเห่าครับ
อามเห็นอิหยังยางออกจากต้นไม้
อำเห็นมีออกจากต้นไม้เงาตัวนี้เงาดำๆออกมาจากทางศาล
น่ะ
ออกออกจากนี้มาทางนี้
เฮ้ย
เห็นอีหลีท่านผู้ชมเห็นอีหลี
เว้าให้เป็นตาย้านหลาย
วันจริงนะ
อืม
ขนลุกได้เลยนี่เอา
เฮ้ย เอา เฮ้ย
ผู้ขามาดีมางามมาขอโชคขอลาภ
โอ้ยสาธุเด้ อ
หรือว่ามันกิ่งหรือว่าหมา
พ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทานอย่าตื่นอย่าถ่วง
พ่อดงผู้ดินยายตื้นยายถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะผม
ลูกหลานมาดีเนาะค่ะ
พอต้องแลคนเดิม ยายตื้นยายถ่วงผู้ขานะครับ
แสดงว่ามีคนเขา
อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
นี่นะครับเนาะเรื่องครับผมครับมันอย่างบุญ
บ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะ เจ้าพ่อดงภูดินค่ะ
เสียงเลี้ยงข้างด้วย
โอ้สอง
ครับ ตื้นยายถ่วงผู้ขา
บ่มีบ่มี
ฝนตกเนาะค่ะ
บ่มีคนมานะครับท่านผู้ชมมีคนมา
อืม
เพราะว่าดู แต่ว่าครับ
เราจะมาหลายงวดเลยมันบ่
เอา
คือหกครับ
โอ้ต้องทำความสะอาดให้เพิ่นเด่น
เออเบิ่งผ่าน
โอ้โอ้แต่แต่
มีกล้วยมาถวายมีผลไม้แต่ว่าผ่านลม
อ้าหมดแดงแต่ว่าหมดอันนี้กัดเด้อนี่หมด
อืมนี่เนาะ
เฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะหมดแดง
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งอันนั้นอยู่ข้อเพิ่นนึกว่างูได้ว่างั้น
ใช่ป่ะ
เออ
เห็นว่าดำๆไหม
ยังขั้นกัน
โอ้ยหมดขั้นไหมกัดขึ้น
ท่านกัน
ระวังเด้อระวังหมดเด้ออ่าเข้ามาหลบก่อน
เออ เฮ้ย
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำความสะอาดให้เพิ่นก่อน
อันนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนเอาวิน
นุ่มอามเห็นเงาดำๆออกจากต้นไม้ต้นนี้
เฮ็ดขวดซะ
เอาว่างเอาว่างแจ็คกันเลยมั่ง
ยาวมาทางนี้เนาะค่ะนี่
มองคู่หูพอทั้งแรครับผม พี่คำม่องนะครับนาวินนะ
การ ทำความสะอาด
ไอ้ม่องนะครับพี่คำม่องซึ่งเพื่อนเคยถ่ายคลิปกับพ่อทองแหล่นะครับ
อืม
ของอะไร
ผมเนาะ อ่าเดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ
ไปแล้วเนี่ย อันดับแรกคือจับไปขวด
บางท่านบอกว่า
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
จัง
หนุ่มอาม ทำความสะอาดก่อนนะครับ
อืม
ไม่เคยเห็นทำความสะอาดเลยมาจากศาลเลยคือทำความสะอาดทุกศาลครับผมบางทีก็ทำก่อนก่อนที่จะถ่ายด้วยซ้ำนะครับ คือบางท่านอาจจะไม่ได้เห็น
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเนาะค่ะท่านผู้ชมจังได้จังกล่องมีปัญหาเปิดแล้ว
ภาพไหมเนี่ยเนี่ย ไปนะครับ
หอบ่ได้เห็นเขย่าเซียมซี่
เมื่อกี้ป้าต้อย
เซียมซี่เขย่าแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออ เมื่อกี้ป้าต้อยลืมเปิดกล้อง แต่เปิดอยู่นะ
โอ้เปิดอยู่
เออ
แต่ว่าบัดมาเบิ่งเอาคือบ่
เมื่อหัน ก็เซียมซีเซียมซีหนึ่งสามห้า
กล้องคือบ่นี่ เซียมซี่หนึ่งสามห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
เออหนึ่งสามห้า
นะ
นะครับท่านผู้ชม
หนึ่งสามห้า
โอ้โหท่านผู้ชมดูดูเดี๋ยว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 ป้าป้าปิดปิดไฟแป๊บนึง
หึ
เดี๋ยวเอาโอ้โหท่านผู้ชม
อันใด
กลางคืนนี่หลอนเลยนะเนี่ย
เอ้ยหึ
ถึงมาหิวยังย่ำนี่
เอา
ที่
โอ้ยเลขเซียมซี่หนึ่งสามห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมขอถอดรองเท้านะครับผมท่านผู้ชมครับ
ไปเบิ่งเลข ไปเบิ่งเลขถูกเลขอย่างตะวันนะครับ
ถอดรองเท้า
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งเลขถูกเนาะค่ะแต่ว่า
ท่านผู้ชม ไป
มาดูจุดนี้ก่อน
ที่สำคัญเนาะค่ะท่านผู้ชมนุ่มอามว่าเห็นเงาอีหยังดำๆออกจากต้นไม้ต้นนี้เงาดำๆออกจากต้นนี้ยางมาทางนี้ว่าซั่นเนี่ยแสดงว่ายางมาสารนี่มานี่เนาะค่ะ
บ่เคยเห็นมาส่อง
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมอุ้ยต้นอันนี้คือจริงเอาเองโอ้ยตกใจเบิดเนาะนี่เนาะ
มีเรื่องตามือเจ้า
ตรงนี้เหมือนไม่คล้าย
นี่นะครับ
นะต้องเปิดไปดูเลขทูปเจ็ดศูนย์หรือเปล่า
มากะเฮา
ตรงนี้นะนะครับตรงนี้
แต่ว่าเห็นแสงอหยังแวบๆแสดงว่าคนมาไต่เห็ดเนาะค่ะอยู่ข้างในน่ะ
มองครับ
เห็ดกำลังออกเพิ่นมาไต่เห็ด
ตรงนี้ก็ดูดี
นี่เนาะค่ะกับเจ้าพ่อดงผู้ดิน
ห้าพันบ่เข้าสอง
ลูกหลานทางช่องป้าต้อยก็ได้มาขอโชคขอลาภมาตามต่อ
ห้าแปด
เพื่อไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ
ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ
ก็ขอให้เจ้าพ่อดงผู้ดินได้มอบโชคลาภสามโตตรงๆให้ลูกให้หลานเด้อสาธุ
โชคดีปังๆ
มาโปรดมาพายลูกหลานเนี่ย
ก็
ลูกหลานสิได้นำไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน
ทางเลข
นี่เนาะค่ะ
สี่เลขทูปนะครับ
สองห้าหกแปดอ่ะเอาไปเบิ่งคนเรียนไปเบิ่ง
เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็อยู่ในที่
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกัน
ตรงที่พระพุทธรูปนะครับท่านผู้ชมเนาะแสดงว่ามีมีคนเอาของมาไว้นะครับ เป็นสิงโตนะครับสิงโตเพราะผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับผมนะนี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าที่ผมก่อนที่ผมนั่งนะผมเห็นเป็นศูนย์สามห้า
เลขธูปเนาะค่ะ
ถ้าไม่ศูนย์สามห้าก็ศูนย์สามหก
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะ
นี่ให้ดูด้านข้างนะครับนี่เดี๋ยวปิดไฟนะ
เลขธูปกับเจ้าพ่อดงผู้ดิน
นี่ครับผม นี่ครับผม
เดี๋ยวให้กินดอก
นี่นี่นี่
ห้าหนึ่งเจ็ด
ถ้าดูไกลๆน่าจะเป็นถ้าดูดูดูลายนี้จะเป็นอย่างนี้ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามหกนะครับนี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
คือคือเอาง่ายๆ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างเอา
นี่ปะ
ชม
นี่ครับผม
ทางช่องเสนอเป็น
คนนี้
ศูนย์สามห้า
แนวทาง
เขาค่อยเขาบ่ค่อยมอง
ให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ
คนนี้เขามองข้ามกัน
นี่ครับ
ตาไล่
หนุ่มอาร์มเห็นเป็นศูนย์สามห้านะครับเป็นโต
อืม เอาวิ่ง
นี่เนาะค่ะ
ต้องเบิ้งด้านข้าง
อืม
ถ้าเบิ้งด้านตรงสิมันสิบ่เห็น
อืมแต่เบื้องตรง
ห้าหนึ่ง
แม่น
เบื้องด้านเห็นว่า
เจ็ด
เบิ้งด้านข้างไว้เบิ้ง
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาต่อ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวนี้นะครับ นะครับ
กับเจ้าพ่อดงภูดินค่ะ
คนลุกเลย
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้ นี่วะพ่อสอตอน
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมหนุ่มอาร์มเห็นเป็น
พศยี่ห้าสอง
ศูนย์สามห้านะครับ
วันที่ยี่ห้ากันยาสองห้าหกศูนย์
อ่ะตามนั้นนะครับ
โอ้ย
เห็นว่าท่านผู้ชม
เอา
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมไม้ไม้ร่วง
ถูเรียกว่าที่นี่
เอาเอา
ไม่รถไม่รถ
เพื่อถูกหัวพอต้องแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวนะครับ
คนเดิม
อืม
อันนี้มองมาเบิ่งกันนะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อันนี้อ่านว่าไหน
เอ้า
มองนี้เนาะค่ะ
ท่านผู้ชม
ไหน
เลขทูปทำไมมันตรงกับแม่นางแก้ว
ตัวหนังสือนี่เก็บเก่าบ่ ที่พ่อแม่เบิ่งดีๆเด้อให้เป็นตัวหนังสือ
เนี่ย มองนี้เนาะน้องอาม
เป็นตัว
อ่าน
เห็น
หนังสือดิ
เอออ่านว่าเก็บเก่าบ่
เป็นศูนย์สามห้าเนาะค่ะ
แม่นางแก้วได้มาอย่างนี้เหมือนกันอันนี้ห้าหนึ่งเจ็ดนะเนี่ยท่านผู้ชม
เดี๋ยวอ่านเบิ่งสิ โอ้
ตรงกันเป๊ะเลยครับผมท่านผู้ชมนะ
โอ้อ่านได้บ่
เนาะค่ะขอให้
ตรงกันเป๊ะ
นี่บ่
ท่านผู้ชมโชคดี
เลย
คือนี่เนาะ
เนาะค่ะเนาะ
นี่นี่อ่าน
โอ
กับเจ้าพ่อด้งภูดิน
นี่เออ เราอ่านเบิ่ง
ตามจุดต่างๆก็ส่องให้เบิ่ง
องค์พระพระป่าผ้าขาว
ให้เบิ่งได้แย่งกันแล้วเนาะค่ะ
องค์พระผ้าขาว
ขอให้ท่านผู้ชม
นะครับ
เอฟ ซีทุกๆท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ
เกษา
เดี๋ยวถามบ่
วันนี้เป็น
เออ
วันที่ยี่สิบห้า
เนี่ย
กย
อืม
สองห้าหกศูนย์นะครับ
คุณพ่อซอยคุณ
อืมอืมพ่อสอนยัง
อืม
ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ
วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
โอ้มีผ้ามีผ้า
สองห้าหกศูนย์
โอเคเดี๋ยวคุณได้บทนะครับท่านผู้ชม โอ้ยหมดอะไร ก็นะมาเบิ้งหมดก็เนี่ยมาเห็นเบิ้งเบิ้งก็พอทั้งเรียกำลังเบิ้งมอง เบิ้งหัน เขียดอีโมเขียดเทศแต่พอทั้งเรียตื่น ครับเนาะ
เขียดอีโมไปอยู่ในหันได้จังได
จักหนาฝนเป็นที่ไหนนี่
อ๋อ
นะครับ
ฮะ
นี่จะมาเบิ้ง
สถานครับท่านผู้ชมนะคือ
เขียดอีโมตัวใด
ก็จะว่าตัวใดล่ะคุณนี่อยู่ในกล้อง
ผมไม่ได้มาลบหลู่
อ๋อ
มาขอโชคขอลาภนะครับ
ข่อยนี่จะเบิ้งได้เพียงนี่ แปดหนึ่งเป็นว่า
เรามาติดตาม
อืม
แปดหนึ่งอัน
ความจริงนะครับท่านผู้ชมนะ
อันนี้
คือเราผมผมอยากมีที่นับถือพญานาคนะครับ
อันนี้ อันนี้เก้าหกอันนี้แปดหนึ่งบ่นี่
เออแม่นแม่น
นับถือ
เออเบิ้งกับข้ากันได้เจ้า
ท่านผู้ชมด้วยกัน
ท่านผู้ชมเบิ้งนะครับแล้วนี่
อืม
กับที่สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
มองผมส่องอยู่นี่ นี่แหละครับอืม เบิ้งให้เบิ้งเป็นแนวทางนะครับเด้อไปให้ป้าต้อย
เนี่ย
มาส่องให้มือเจ้าเบิ้ง
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไปไปเบิ้งเรียกทูบบัดนี่
ไว้ไปเบิ่งเลขถูกเด้อ
เออปึ๊บ
เลขทูป
ตก
เฮ้ย
พ่อ
ข่าว
เฮ้ย
อาต่อยตรงกับแม่นางแก้วเลย
เฮ้อ น่ะ
ไปละเรียกทูบคน
เอาวิน
เลขทูบน่ะ
เลขทูปตรงกับแม่นางแก้ว
โอ้ย
นี่เลขทูบที่เจ้าพ่อดงภูดินนะครับเนาะลงมาประจำวันที่
แม่นางแก้วตรงเป๊ะเลยเลขทูป อืม
แต่ว่าหมดหลาย
นะครับ
นะที่ผู้พานเดี๋ยวไปขอตรงกันเป๊ะเลย
ตา
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตรงกับแม่นางแก้วอีหลีเที่ยววินเห็นนะ
ห้าหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชม
ที่นี่เด็ เที่ยวเห็นเป็นเงา
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
พ่อดงภูดิน
แบบเขากฎหมายได้ไหม
เลขเซียมซี่ก็
อยากเดี๋ยว
เป็นหนึ่งสามห้าอ่ะ
เอามองเห็นสองตาเลย
แล้วเราตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังระเบิดเท่านั้นไปท่านผู้ชมมาที่นี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม หมดแดงย่างหลายเลยค่ะ
ครับท่านผู้ชม
ถึงเวลาครับแล้ว
เป็นพ่อสอสางเนาะค่ะ
ผู้เจ้า
เจ็ดสามก็อยู่สูงเหรอ
ฮะ
เจ็ดสาม
ใช่เจ้าเห็นป่ะ
ยี่สิบห้า
อ๋อพี่กำมองก็เห็นอะไร
ยี่สิบห้ากย
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
สองห้าหกศูนย์เนาะค่ะ
สามอยู่ห่างดำดำ
โอ
แต่ว่าหมดห้ลายเขาไก่บ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ป่ะ คือพี่กำมองก็เห็นเจ็ดสามนะครับทุกคนนะครับ
เป็นหมอพานนะครับ
เอ๊ะก็มองเห็นเห็นเจ็ดสามมาวิน
นี่เนาะค่ะตามจุดต่างๆท่านผู้ชมก็ได้เบิ่งในแง่งแล้วเนาะเลขเซียมซี่กะ
นี่ฮะ
โอ้คนตามบอกเนาะ
เออ
หนึ่งสาม
เจ็ดอยู่ข้างหน้าเจ็ดอยู่ข้างหน้า
ห้าเนาะค่ะ
ล่าเลยครับเนาะ
สามอยู่ข้างหลัง
หนึ่งสามห้าเนาะค่ะเลขเซียมซี่
พอต้องเรียนคนเดิน ล่าดีแหละ
สาธุเด้อเจ้าพ่อดงผู้ดินโชคดีมันหมานเด้องวดนี่
ไม่แน่เด้พี่กำมองอาจจะให้โชคเลยได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ
ปังๆเลยเด้อ
พอต้องเรียนสีล่า ภาพนี้นะครับเนาะ พอต้องเรียนคนเดินขอล่า เจ้าพ่อดงภูดินผู้ศักดิ์สิทธิ์เงา
แต่ว่าก็เป็นตายานเนาะ
ครับเนาะอย่าลืมกด
เสียงแม่เว้ย
ติดตามกดไลค์กดแชร์พอต้องเรียนคนเดิน
ว่าอย่าไปผู้เดียวเด้อหนุ่มอามตกสางเด้อนั่น
เจ้านะครับเนาะนี้เฮงรวยๆสวยๆงามราตรีสวัสดิ์มูเจ้านอนหลับพอดีคนใจเลยคนไข่ใหญ่มีนอนหลับในเงินมือนอนตื่นเงินแสนแบนมือมา
เป็นความ
เกี่ยวมานี่สวัสดีครับไป
อยู่ข้างบนบ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เออ อันนี้ก็เป็นด้านหลังโอ้ยหนุ่มอามยางไปคนเดียวด้านหลัง <coughs> แต่ว่าฝนตก นี่เป็นทางของน้ำเก่า กับเจ้าพ่อดงผู้ดินเนาะค่ะ ก็ได้มาตามต่อขอโชคขอลาภให้ท่านผู้ชม ได้เบิ่งได้ชมกันแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าต๋อยคนมีเส้น มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมพร้อมทั้งปอท้องแลคนเดิม เนาะค่ะ กับเจ้าพ่อดงผู้ดิน มื้อนี้ก็ฝนตกเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝนตก ทีมงานก็พากันมา มากับมาพอรถก่อนสิเขามานี่พอรถจอดอยู่ข้างถนนสามคัน สงสัยเพิ่นพากันมาไต่เห็ดกัน ช่วงนี้ก็เห็ดออกเพิ่นเลยมากันมาไต่เห็ด แต่ว่าก็เห็นแสงไฟ อยู่ในดงหลายอยู่เนาะค่ะ จังสี่ก็บ่เป็นตาย้านอยู่คันมีหมู่มานำหลายๆคน
เมื่อกี้ก็หมาเห่าทุกคน ที่ได้ยินเสียงเพราะว่าผมพยายามจะเงียบๆเลย พยายามจะเงียบไม่ได้มองจะมาก
สาธุเด้อเจ้าพ่อดงผู้ดิน
ไม่เข้าเห็นเลยจะได้ยินเสียงผีวะ อ่าของแท้วะจะวะ
โชคดีหมานหมานลำลำรวยๆเด้อ
ตื่นเต้นเลยนะเออที่ก็มอง
ให้เอฟ ซี เพิ่นได้หมานนำแนงวดนี่
เขาเคยเข้าดงเข้าป่าบ่อยนะครับ เออพอ
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
เราเคยเคยได้ยินแบบนี้วะไม่ได้จากคนลงป่า
ไป
ก็ได้ยินแต่ว่ามันบ่เป็นเสียงแบบ
เฮ้ย
มันมันเป็นเสียงธรรมชาตินะอยู่ในดงในป่าแต่ว่าอยู่จังซี่มันคล้ายๆว่า
ธรรมชาติ แมน มันแปลกๆเนาะ
เออมันแปลก
เออ
โดนแล้วขนคิงลุกไหม
แมนคือห้องคือห้องหูหูสึกได้เลย
อืม
แม่นครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนี่แหละครับความรู้สึกของมนุษย์นะครับผมนะ
อืม
ก็
คือเราจะรู้สึกว่า
เวลาไป ผมเคยไปอยู่ภูเขามา
อืม
เคยไปนั่งยิ่งหมูปลาหมู
อืม
อืม
อย่างมากอะเสียงกับแบบ ปกตินะพวกไม้จังงามไม้ฮักจังซี่นะมันก็ธรรมดาเฮ็ดให้เฮาฮู้ว่า
อืม อ่า อ่า
เออนี่เสียงธรรมชาติเสียงอันจังหนูแลนหรือว่าอิหยังซี่นะ
อืม อ่าอ่า
เราบัดนี้พอเราได้ยินจังซี่แล้วบัดนี้มันกลายเป็นแบบขนคิงลุกมันมันมีขนคิงลุกนำนะมันก็เลยแบบ
ตื่นเต้น แมนแมนแมน
อืม
ให้รู้สึกเลยทันทีเลยนะ
ว่าอีหยังคืออีหยังเล่นวะ
เออครับ
คือคือมันต่างจากการเสียเขาใส่เบ็ดแน่นอน
แม่น
เห็นปะ
อืม
แตกต่างครับ
ส่วนส่วนถ้าไปหาไปหาปลาคือไปหาปลา
ครับ
ส่วนถ้ามาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะว่าคือเป็นหูเลยว่าว่าคนลุก
อ่า ใช่ครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมนี่เป็นการยืนยันแล้วนะครับที่คำมองนะครับผมนะอ่านะครับ
อืม
ไปไซเบ็ดกับไปผู้เดียวบ่เคยว่าไปกับหมู่แล้วก็บ่เคย
ก็บ่เห็นหยังแม่นบ่แต่ว่า
เออ
เออ
แต่ว่าก็บ่มีหยัง
เออ
อ่า
มันคือว่ามันเสียงธรรมชาติเฮาฮู้อยู่แล้วว่าเสียงธรรมชาติ
อืม อืม
อืม
นะครับ
คือปกติ
เอาเอา เนี่ย
อันนี้เออนี่
เนี่ยเนี่ย
อะไรครับ
เนี่ย
ท่านผู้ชมลมยางแรงนะท่านผู้ชม
เสียงลมเสียงลม
อยู่ดีๆก็มีเสียงลม
จู่ๆก็มีเสียงลมเข้ามาท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม
เสียงลม
คือคือแปลกมากเลยเอาอะไรวะ
พัดงาใหม่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
พ่อจะบอกกูเป็นปะ
เออ
เสียงลมเสียงยังท่านผู้ชมนะครับได้ยินเสียงทันทีเลยครับ นี่เห็นเห็นเลยครับผมท่านผู้ชม
เกิดเสียงนี่บ่เสืออย่าลบหลู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อุ้ยขนลุกเด้ อืม
เฮ้ย เอาคือมีแต่เสียงอยู่หม่องนี้หั่น
เออ
แปลก
เออ
แปลกมากๆค่ะ ได้ยินเสียงแต่อยู่ซื่อนี่
อ่ะมันพูดได้หนังนี่ทั้งคุณ
ฮะ เอา
เห็นไหมเฮ้ยเออ
ในทั้งต้นไม้บ่
เออเฮ้ย ยุ่งไหนเอามามาเห็นแบบ อามเห็นแต่แต่เงาออกต้นไม้นี่แล้ว
ฮะ อืม
มันมันขึ้นเป็นเงาเงาใบไม้บ่มันจะมา โอ้ยคนหัวลุกเลยนี่ ว่าอยากเห็นไหมดิ
เฮ้ย
ล่มล่มมือมาเลยเห็นป่ะนี่ เงาสีลันโคกได้มอง
อืมเบ้ยขนลุกเลย
ได้มองน้อยจะว่าบ่
เฮ้ย
คนลุกอีหลีว่าได้วิธีก่อนมากกว่าคนลุก
แม่นอันนี้ถ้าหมู่ว่าหลายไปแล้วนี่
เฮ้
แม่นบ่
ถ้าหมู่บ่หลายไปแล้วว่าซั่น
ถ้าหมู่ว่าหลายไปแล้ว
แม่นอยู่อยู่ส้ม
นี่ล่ะแต่พ่อส่วนหมู่มาหลายๆตัวมันย้านมันเป็นตาย้าน
คือว่า ของเพิ่นโตเนาะ
แม่นของบ่เสินโต
ธรรมดา
นะครับ
บ่เสืออย่าเล็บรู
อันนี้อันนี้มีคนพายุ
เออแม่นอยู่
อันนี้มีคน
มีคนทำมาคือ
เฮ้ย
พายุอ่ะ
นะครับผมท่านผู้ชม
ช่วงกันสิไปกับไปคือว่ามีคนไปก่อนสิไปแล้วนี่
แม่
อืม
แม่นอยู่ครับ
โอ้
ของแท้ได้ทั้งหมดก็มองนี้ นะครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาวินเอาวินเดี๋ยวเอามั้ง
เฮ้ยอันไหน อันไหน ฮะ
เห็นเงาอยู่นี่แล้ว
เห็นเงา
ออกจากต้นไม้นี่เลย
เอา อาม
นี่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 ท่านผู้ชม อีกแล้วเอาวินอีกแล้ว
โอ้ นั่นเห็นบ่เห็นถาดพระเขาบ่ห้อยเพิ่นหาแนวอยากแนวกินนั่น
โอ้โหนี่ไหมเอาวิน
เฮ้ย
ต้นไม้ต้นนี้ไหม
ต้นครับเนี่ย
เออออกออกมั่งสีเลยออกมั่งสีแล้วบางหันนี่คล้ายๆคือจังแบบแบบเคสแม่นั่งแก้วเลยแบบนั้นเลยบางหันนี่
อืม เฮ้ย
คือจะบางหันแบบนี้อยู่บางนี้ไหม
นี่นี่นี่
คล้ายๆอยู่บางนี้เลย
เออ
คล้ายๆตรงนี้เลยท่านผู้ชมเอออันนี้ว่าร้อยคนลุก
เฮ้ย นั่น
คนลุกเลยท่านผู้ชม
ถ้ามาเอาเห็นเห็นแบบแบบที่ทั้งหัน
อืม
ฮะ
ที่ทั้งทั้งทั้งต้น
โอ้ท่านผู้ชม
เอ้า
เอาเอาแค่นี้ดีกว่า
มื้อนี้วันพระอยู่บ่
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเอาแค่นี้ดีกว่านะครับเอาแค่นี้ดีกว่าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กราบลาบ
เมื่อกี้อาวิน
หืม
หมอกจากฟองนี่เห็นเห็นเลยบางหันนี่
โอ้ เป็นเงาบ่
เออ
ว้าย
เอาเอาเสีย
คือว่าจังสั่น
ไปกราบลามาซะอยู่โดนมาไหน
อาวินไปไปท่านผู้ชม
เอ้ย คือว่าจังสั่นนั่น
ท่านผู้ชมครับ
เสียนไปหลายเลย
งานเยอะปะ
อืม ไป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 
เห็นไอ้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์มาวินชาแนล หนุ่มอาร์มคนเดิม พอท่องแลคนเดิม นี่เนาะค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกทุกท่าน โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน
สถานที่แห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงาน
เฮ่งเฮ่งปังปังไปกับ เจ้าพ่อดงภูดิน สาธุเด้อเจ้าพ่อดงภูดิน ขอสามโตตรงๆเด้องวดนี่ไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากหนี้จากสินให้มีแต่โชคแต่ลาภ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม ทุกๆท่านนอนหลับฝันดีเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ
โชคดีลำลำรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ